สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับท้าวเงาะผู้หากินหมานในเก่านะครับวันนี้ผมพาพี่น้องนะครับมาหางัวงามๆครับราคาเกษตรกรจับต้องได้นะครับวันนี้ พบกันอยู่ที่พิกัดอำเภอพลนะครับจังหวัดขอนแก่นแต่ว่าก่อนอื่นนะผมขออนุญาตแจ้งข่าวดีให้พี่น้องทราบนะครับ เมื่อเช้าในฟังข่าวเวียดนามนะครับพี่น้องแจ้งข่าวดีอนุมัติให้นำวัวไทยเข้าประเทศแล้วนะพี่น้องล็อตแรก เดือนนี้นะครับปลายเดือนนี้อ่าเออคือปลายเดือนมิถุนายนนะครับพี่น้องก็ถือว่าเป็นข่าวดีให้พี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคนนะครับอ่าอนุมัติเรียบร้อยครับส่งล็อตแรกไป เจ็ดพัน ตัวครับพี่น้องที่ข่าวล่าสุด หลังจากนั้นก็น่าจะมีข่าวดีต่อๆมาครับพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้คนเลี้ยงงัวเลี้ยงควายทุกคน เอาละพี่น้องหมดเสียเวลานะครับพี่น้องสำหรับท่านไหนที่อยากเลี้ยงงัว อ่าช่วงนี้ราคาพอซื้อพอฟังพี่น้องอย่ารอซื้อตอนแพง อ่าพี่น้องเดี๋ยวไปพบไปพ้อกับเจ้าของคอกกันเลยครับผม อ่ะพ่อพ่อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมพ่อดวนคือเก่าและเด้อครับเด้อ
ครับ พ่อดวน
ครับอัน
อ่า
กะ
พิกัดตั้งที่ไสพ่อ
อยู่บ้านโนนเพกครับตำบลหนองแวงโศกพระอำเภอพ้นจังหวัดขอนแก่นครับ
เนาะมื้อนี้พ่อดวน
อันนี้ก็เป็นจิบของอันแม่นางวัวงามคือเก่าแหละครับ
ท้าวเงาะ คลิปอ่า
บ้านนี้ก็เลยว่าเอาท้าวเงาะผู้หากินหมานมาออกร้องเบิ่งนะครับเด้อช่วยเหลือไปกันละครับ
<laughs> ครับ ครับผมเอาเป็นถือว่าเป็นคลิปแรกนะพ่อเนาะ
นั่นละ ครับเป็นคลิปแรกครับบ้านนี้ก็ขอให้ท้าวเงาะผู้หากินหมานนั่นพาเพิ่นลำเลียงเบิ่งราคางัวเลยเด้อครับเด้อ
สำหรับช่องท้าวเงาะผู้หากินหมาน ครับผมเอาพิกัดเอ่อการขนส่งเป็นไงพ่อขนส่ง
ขนส่งนี่รับประกันว่าอันส่งฟรีร้อยโลแหละครับบาทนี้
ส่งฟรีร้อยโลเนาะครับ
ครับงัวมันก็ถือครับแต่ตะกี้ส่งได้ภาคภาคอีสานบุ่นล่ะครับ
ครับผม ครับผมอ่าส่งฟรีร้อยโลแล้วก็ การรับประกันกับมาตรฐานสากลนะพ่อเนาะ
การรับประกันนี่นะครับคือเก่ากับมาตรฐานสากลขาทกขาทื่น
ครับตกขาถอน ครับผม
ดูขาศอกดูคางสุดหรือว่าหน้าบวกหน้าแว่หางดอกมันนี่ครับรับประกันขึ้นครับ
ครับ ครับผมจักมือพ่อ
สิบห้ามือครับรับประกันสากลคือเพิ่นนะครับ
สิบห้ามือเนาะ ครับรับกันสากลพ
ครับผีม
่น้องไปซื้อไปแล้วพบเห็นก็แจ้งเจ้าของคอกเจ้าของฟาร์มนะครับพี่น้องก็ยินดีคืนเงินคืนวัว
ครับ ครับ
อ่ะพี่น้องโอ้มื้อนี้มีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อพี่น้อง
มีแต่สายเลือดสูงๆครับมือนี่
เอาพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเนื้อหนังหนาเนื้อหนาๆครับพี่น้อง
เอาปล่อยไปก่อนได้ปล่อยไปก่อนเดี๋ยวมันก็มาดอก
เอาตัวแรกเลยพ่อ
ตัวแรกเอาเอางัวพอพันเลยครับ
เอา เอาพ่อพันธุ์เลยเนาะ
ครับผม
เอาพี่น้องพ่อพันธุ์โอ้ตัวบักใหญ่นะพี่น้องตัวนี้สีเข้มเลย
ครับ
เอาสำหรับท่านไหนที่มองหา พ่อพันธุ์หรืออนาคตพ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงแดงเข้มครับตัวนี้ ตัวนี้ลูกผู้ใดพ่อพ่อลูกปะ
ตัวนี้ว่าได้ใบมาด้วยครับแต่ว่าเป็นลูกกันแดงใบเล่ครับ
บ่ได้ใบมาเนาะ อ๋อเพิ่นว่าเป็นลูกแดงใบเล่เจ้าของเก่า
ครับของแท้เลยแหละครับแต่ว่าหังมาได้ใบน้ำเพิ่นมาเสือครับ
เอาพี่น้อง ผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์พ่อคุ้มฝูงครับแดงแดงเข้มเข้ม
บอไม่ให้ครับ
สูงนะพ่อเนาะ
โอ้ สูงกัน
ร้อย
ร้อยห้าสิบห้าครับ
ห้าร้อยห้าสิบห้าพี่น้อง
ครับเบิ่งเลยเปิ้นใหญ่ครับบ่ครับ
อายุก็สิประมาณเท่าไหร่พ่อ
อายุสิเข้าสองปีแล้วล่ะครับ
สิเข้าสองปีเอายังไงสูงอีกได้หลายนะพี่น้อง อ่ะเพิ่นว่า
เบิ้งเป็นแข้งเป็นขาครับเบิ้งหน้าเบิ้งตา
อ่าพี่น้องเนี่ยเอา
งัวพอพันแท้เลยล่ะครับตัวนี้
อ่า อ่าไข่ดำ
ครับ
อ่าลึงสี่สิบห้าองศาแข้งขาใหญ่สูงประมาณร้อยห้าสิบห้าบวกลบนี่นะประมาณนี้นะพ่อเนาะ
ร้อยห้าสิบห้า ครับ ครับผม
อายุสองปีหนารอๆ
ครับ รอครับครับ
หนังหนาๆ อ่ะเดี๋ยวผมทาย
แดงเข้มเลยครับ
ทายถ่ายพี่น้องเบิ้งนะครับตัวนี้ อ่ะเบิ้งท้าย ท้ายนี่ก็จะย้อนแสงหน่อยนะครับอ่ะกกหางใหญ่ครับ ผู้ใดมองหาพอคุ้มฝูงอนาคตพอพันธุ์ครับ อายุแค่สองปีนะครับตัวนี้เปิดไว้เท่าไหร่พ่อตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้สามสิบเจ็ดห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยพี่น้อง
ครับ
บ่ได้ฟังผิดนะพ่อเนาะ
ไม่ได้เปิดหลายแล้วครับ เปิดต้องมีละ
ตัวบักไงนะพี่น้องสามหมื่นเจ็ดครับนี่ราคาห้องนะครับ
มันก็เป็นตามราคามันแหละเนาะครับตามยุคตามสมัยครับตามกระแสมันครับ
ตามกระแสมันนะพ่อเนาะ เอาพี่น้อง ซื้อก็ซื้อตอนถูกนะครับอย่าไปซื้อตอนแพงตัวนี้เปิดราคาไว้ที่สามหมื่นเจ็ดพันบาท ราคาต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
ต่อรองได้บ่หลายนะพี่น้อง
บ่ว่าครับบ่ว่ามันก็ถือไฟแห้งแล้วครับ
เพราะว่าห้องคือ ว่ามันสิห้องจักสี่สิบกว่าบ่ได้สี่สิบเก้าบ่ได้ครับตัวนี้
บ่ครับ
พ่อว่าสามหมื่นเจ็ดเลย
สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยครับ
แล้วก็สามหมื่นเจ็ดห้าร้อยพี่น้องแล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยโลนะครับ
ครับ ครับผม
เอาผู้ใดอยากได้พอพันธุ์พอคุ้มฝูงครับตัวนี้บ่ผิดหวังครับ สีก็ได้หนังก็หนาครับ
ได้สวยๆเลยล่ะครับคุณ
อ่าพี่น้องสีงามๆครับพี่น้องนี่
เง่าครับคุณไทย
เอาไปจับสัตว์เอาเป็นพอพันธุ์อยู่ของนะพ่อเนาะ อ่าตัวแรกพี่น้องเอาเปิดราคาเบาๆเลยพี่น้อง สามหมื่นเจ็ดพันบาทครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
อ่าไม่มีสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยไม่มีตำหนิ
เบิ้งเล็บเบิ้งอย่างเลยครับเบิ้ง
อ่าพี่น้องเมืองเล็บเมืองลึง
ครับใช่เพิ่งเบิ้งเล็บคักๆเลยครับ
เมืองไทย
เล็บนี่ว่าสักจิกไปแล้ว
พี่น้องเนี่ย
ขาหน้าขาหลัง
ไม่มีตำหนิครับพี่น้องแข้งขาใหญ่ หนังหนาๆสีก็เข้มครับพี่น้องนี่
พูดล่ะเจ้าสวมหัว
พี่น้องตัวบักใหญ่เลยสามหมื่นกว่าสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
ครับ
เอาตัวต่อไปเลยครับพ่อ
ตัวตัวไก่เอาหัวเอฟนี่ครับ
เอาวัว เอฟ หนึ่งนะพ่อเนาะโอ้ตัวนี้ขึ้นหนังหนายืนงามเลยพ่อ
ครับผม งามครับครับงวดประกวดก็สายเลือดประกวดก็เบิ้งมันยืนเพียงคน
อ่า หนังหนาพี่น้องไม่ต้องจัดยากเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ยืนงามครับพี่น้องนี่หนังหนาหนาแดงๆตัวนี้ลูกผู้ใดพ่อ
ลูกกันกาเลียนหกแปดครับ
เค เอฟ หกแปดเนาะ
เออ เสื้อหกแปดครับมีใบเพชรใบหยางพร้อมครับเนี่ย้
ครับ โอ มีใบเพชรเนาะจากสมาคม
ครับนี่นี่นี่ครับ
อ่ะพี่น้องนี่ อ่ะมีใบเพชรนะครับ เป็นลูก เค เอฟ หกแปด ครับนี่ ตัวนี้นะครับมีใบ ตัวนี้อายุประมาณเท่าไหร่พ่อ
ประมาณปีกับสองเดือนครับ
หนึ่งปีสองเดือนครับพี่น้องหนางามๆพี่น้องนี่หนังหนาๆเข้มๆพี่น้องอ่าพี่น้องบ่ได้อยากได้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ครับตัวนี้
ตัวละ
หนางามนะพ่อเนาะ
ครับมันเป็นว่าเอฟหนึ่งแล้วล่ะครับ
โอ้เป็นวัว เอฟ หนึ่ง มีใบและเพชรนะครับนี่
ครับมีใบเพชรครับ
อ่าพี่น้อง
รับประกันคือเอาด้วยครับเบิ้งเล็บเบิ้งหยังให้เพิ่นดีๆนะครับ
อ่า อายุประมาณ อ่าตามใบคือปีสองเดือนนะครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งไทย
ปีสองเดือนครับ เล็บนี่สักคิดพอละ
พี่น้องเบิ้งไทยเบิ้งไทยพี่น้องเอา
<laughs> เบิ้งซ้ายรวด
อย่าหนาตึบเลยครับกกหางใหญ่ๆ อ่าไม่มีตำหนิจักหม่องนะครับ
บอครับบอ
อ่ะนี่ครับอ่านี่เชียงเชียงเลย
ตัวละครับมีแต่มันสิ
สูงกับสิประมาณร้อย
ร้อยสามสิบสี่ครับ
ไอ้ ร้อยสามสิบสี่วัดแล้วนะพี่น้อง
ครับวัดแล้วครับร้อยสามสิบสี่
<laughs> มันอยากหยอกครับพี่น้องเอาตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้เปิดไว้หาสิบสี่ครับ
ห้าหมื่นสี่พันบาทนะพี่น้อง
ครับเพราะว่าเป็นงัวเอฟครับแล้วก็
เป็นวัว เอฟ หนึ่ง
สายเลือดสูงๆครับ
อ่ะพี่น้องนี่ หนังหนาๆครับเป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับหนังหนาๆมีมีใบ F
มีใบเพชรบุหละครับ
อ่ะครับผม
บุหละ
ยาวนะพ่อเนาะตึงยาวตึงหนา
เงา เบิ้งไทย
เปิดไปที่ห้าหมื่น
สี่พันครับ
สี่พันบาทครับพี่น้อง
ต่อรองได้ครับถ้าห้องก็ขาดทุนแล้ว
ว้า <laughs> อันนี้เสือตอนแรกเนาะตัวนี้เนาะเอาพี่น้องคือว่าตัวนี้ขายขาดทุนนะครับพี่น้องนี่
ครับตอนนี้ซื้อตั้งแต่กี้ซื้อมาตอนแพงครับ ซื้อมายังแพงเลยเหรอครับ
ซื้อมาอย่างแพงเลย
ครับ
เอาพี่น้องนี่ตัวนี้โอ้เหมาะสำหรับเป็นแม่บอกเป็นพันเลยนะพ่อเนาะ
ครับหนาครับ
หนังหนาครับใบเพชรมี สูงที่ร้อยสามสิบกว่า เอาราคานี่ถือว่าถือแล้วครับพี่น้อง อ่ะสามหมื่นสี่พันบาทครับ ราคาต่อรองได้นะพ่อเนาะ
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยโลนะครับพี่น้อง
ฝากลอยโลไปกับส่งได้คือกันครับแต่ว่าเว้าเรื่องราคากันจังหน่อยครับ
แมน มาแต่ตกลงราคากันได้นะพี่น้อง
ครับก็เว้าเรื่องเงินรถเรื่องล่านี่แหละครับ
เกินร้อยโลกะส่งฟรีได้
ครับ ส่งฟรีได้แหละครับไกลไปไหนก็ส่งได้แต่ว่าซอยค่ารถกันครับ
ไกลไปได้ก็ส่งได้ครับพี่น้อง
แต่ว่าซอยค่ารถกันนะครับ
ว่าแต่ว่า แม่แม่นะครับมันซอยกันเมากันได้ครับเรื่องค่ารถค่าล่า
ครับ
ตัวนี้เปิดไว้ในราคาห้าหมื่นสี่พันบาท อ่ะพอดีมันยืนสูงนะพี่น้องเดี๋ยว อ่ะตัวนี้สูงร้อยสามสิบกว่านะครับ
ครับ
หนังหนาๆครับนี่
ร้อยสามสิบสี่ครับ
ร้อยสามสิบสี่ ราคาต่อรองได้นะพี่น้อง นี่
งามครับครับ
นี่พี่น้อง อ่ายืนงามๆเนาะหนังหนาครับพ่อเนาะ
ง่วงถือว่างามครับก็หลงว่าต้น ครับ โอ้ก็ ผมว่าไป
<laughs> คักเลยเหรอตัวนี้ครับพี่น้องผู้ใดได้ไป อ่าไม่มีตำหนินะครับหนางามๆนี่พี่น้องอายุแค่ปีสองเดือน
ครับ
เป็นวัว เอฟ อ่ามีใบเพชรเปิดไว้ในราคาห้าหมื่นสี่พันบาท
ครับผม
ส่งฟรีอีกร้อยโลเกินร้อยโลก็ส่งฟรีได้พี่น้อง
ครับผม แต่ว่าเรื่องราคารถครับ
<laughs> ขายขาดทุนมาไงเลยครับตัวนี้พี่น้องเอา
ครับ ขายขาดทุนครับมื้อนี้มีแต่ว่าขาดทุนแหละครับงัวงาม
อ่ะวันนี้ วันนี้จัดราคาขาดทุนพี่น้อง เนี่ยพี่น้องตัวใหญ่ๆจังซี่ครับ ห้าหมื่นสี่พันบาท อ่ะตัวต่อไปเลยครับพ่อ
เอาลูกมารวยครับบัดนี้พูดอ่ะ
ลูกกัปตันมารวยเนาะ
ครับผม
อ่ะพี่น้องลูกกัปตันมารวย
เบื้องแดงครับครับยืนนี่โอ้สง่าครับ
ตัวนี้ก็แดงเข้ม ยืนงามเลยครับพี่น้องเนี่ย
เออ
เอาตัวนี้เข้มสีเม็ดมะขามเลยเนาะ
ครับผม
โอ้ตัวตัวนี้ยาวนะพ่อเนาะ
ครับ เงาสูงตัวนี้
อ่ะ ตัวนี้ยาวสูงร้อยสี่สิบขึ้นแล้วตัวนี้
ทับได้สองวันที่สิบสองเดือนเลยครับนี่
อ๋อ ผสมแล้วที่พ่อตัวนี้
ครับผสมกับตัวนั่นแหละครับ
ผสมกับตัวเมื่อกี้เลยดิ
ครับผม
อ๋อตัวพอพันเมื่อกี้ครับพี่น้อง
ครับผสมกับตัวนั่นแหละครับ
โอ้แต่ว่ามันมันทับเป็นแล้วนะตอนนั้นเนาะ
ครับทับตัวนี้แหละครับมันวันที่สิบได้สองเดือนครับ
โอ้แต่ว่าอยู่น้ำกันมากเป็นคอกเดียวกันนะพี่น้องคอกอยู่นี่
ครับ ซื้อมาเป็นพ่อพันธุ์ครับตัวนั้นบัดนี้มันบ่มี
อ่าพี่น้อง
เงินหลายก็เลยหมุนออกไปแหละครับ
<laughs> ครับเป็นแม่สาวผสมให้สองเดือนแล้วครับพี่น้อง
วันที่ วันที่สิบนี่ถึงสองเดือนครับ
วันที่สิบกรกฎาคมนี่นะพ่อเนาะถึงสองเดือนครับพี่น้อง
ครับผมวันที่สิบที่ฮอดนี่เราถึงสองเดือน
เป็นลูกของกัปตันมารวย
มีใบมีหลอดคือกันเลยครับ
อ๋อตัวนี้ก็มีใบมีหลอดได้พี่น้อง
ครับมีเอกสารรับประกันครับเมื่อนี้
เอกสารมีทุกอย่างครับแต่ว่าเพื่อกระชับเวลา
ครับเดี๋ยวครับ
อ่ะครับพ่อ
เออ เออเนาะ
อ่าเดี๋ยวผมถ่ายนี่ก้อนกันเลยครับ
อันนี้
อันนี้
นั่นแหละครับ
นี่ครับ ลูกอ่ะ เอส เค ห้าเก้าสี่มารวยอ๋อบ่แม่นกัปตันมารวยนะครับพี่น้องลูก
ครับ
เอส เค ห้าเก้าสี่มารวย ของโชคนิรมิตฟาร์ม
ครับ
ครับ กะสีง่วงกะสิประมาณจะ บ่ถึงสองปีนะพ่อเนาะ
บ่ถึงครับ
ง่วเป็นง่วสาวครับพี่น้องนี่ ผสมแล้วครับผสมให้แล้ว <laughs> อยากนอนแล้วพี่น้อง
ปีเจ็ดเดือนแปดเดือนได้แน่อย่างนั้นแหละเพิ่น
อยากเข้มๆครับพี่น้องนี่
ไปลุกลุกลุกโชว์กัน
อ่าลูกโชว์กันจังหน่อยนะ อ่าลูกโชว์พี่น้อง
คุณคืออย่างนี้มันไม่ได้อยากนอน
อ่าแต่ว่าเป็นงัวคอกอยู่บนบ้านเขาเนี่ยเนาะคอกคอกตาตาโดนแล้วพี่น้องเอาพึ่งมาเปิดนะครับพี่น้อง
ครับผม ครับ
ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบห้าครับนี่
สี่หมื่นห้าพันบาทไม่พี่น้องแดงแดงแม่สาว
ครับ เข้มเลยแหละครับสีนี่เข้มยังครับ
แม่สาวแล้วก็
ทับไปพร้อม
ทับให้เรียบร้อยครับพี่น้อง
แต่ว่าทับพอพันในขอกตัวนั้นนะครับตัวยืนยืน
ไปรุ่นเอาครับไปรุ่นเอาพี่น้องสีนี่บ่มีแป้วเลย มีแต่อยากนอนนะพี่น้อง <laughs> งัวบ้านๆเนาะพี่น้องนี่
ครับเมื่อวันบ้าน
งัวบ้านสี่หมื่นห้านะพอเนาะ
ครับที่ปัญหาต่อรองกันได้คือเก่าแหละครับ
สี่หมื่นห้าราคาต่อรองเลยนะครับ
ครับต่อรองอะไรกันครับว่ามีตำหนิรับประกันคือกันครับ
ไม่มีตำหนินะครับ พี่พี่น้องหนังงามๆครับพี่น้องนี่บดบดป้อม
โอ้ยบดยางหักแดงจนเข้ม
แดงเข้มนะครับสีเม็ดมะขาม สูงร้อยสี่สิบห้าพุ่นละผมว่าร้อยสี่สิบบวกอ้าวแผ่น
ร้อยสี่สิบสี่บวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกแล้วพอเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้องเบิ่งแผ่นหลัง
หล่นธรรมชาติครับไม่ได้แต่ง
อ่าอ่าโหลดธรรมชาติพร้อมดิพ่อ
ครับหล่นธรรมชาติตัวนี้
โอ้ สี่หมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้
ครับเพราะ
เป็นวัวแม่สาวผสมให้แล้วนะครับพี่น้องนี่
วันที่สิบนี่แหละครับสองเดือนแต่ว่าผสมตัวนั้นนะครับตัวในคอกนั่นแหละ
แข้งขาใหญ่ๆ ผสมตัวนั่นแหละตัวผู้ตัวนั่นแหละพี่น้องอ่ะนมกับซีนะพ่อเนาะ
ครับ ครับ
อ่านมซีไม่มีตำหนิอ่าไม่มีตำหนิ ราคาต่อรองเลยครับพี่น้อง
ครับ
วัวแม่สาวด้วยพี่น้องนี่
<laughs>
สี่หมื่นห้าพันบาทครับตั้งบ่ผิดนะครับเป็นโหลดธรรมชาติพร้อม
แล้วก็มีแต่สายเลือดสูงๆเลยครับเนี่ย
ครับเป็นลูก เอส เค ห้าเก้าสี่ มารวยนะครับพี่น้องนี่ สี่หมื่นห้าส่งฟรีอีกร้อยโล
ครับ
ต่อรองได้พร้อม
ต่อรองได้อยู่ครับแต่ว่าจะต่อหลายเด้อครับเด้อ
โอ้ราคาพอซื้อพอฟัง เพราะว่าพ่อ
<laughs> จะขายกับนี่เดี๋ยวพ่อแห้งเด้อครับ
นี่ก็ขายขาดทุนเลยมันเพื่อนนะพ่อเนาะ
ครับ ครับผม
อ่ามื้อนี้ถือว่าอ่าแบ่งปันพี่น้องไปเลี้ยงนะครับ ตัวต่อไปเลยครับพ่อ
ตัวต่อกันคือลูกกัน สามหนึ่งครับบ้าเนี่ย
ลูกเคฟสามหนึ่งติพ่อ
ครับเบิ้งยืนในเบื้องพุ่น
โอ้ยินงามพี่น้องหนังหนาเลยครับอ่ะหัวโลนครับพี่น้องนี่
เชื่อ
สูงยาวนะครับตัวนี้ สูงประมาณร้อยสี่สิบกว่าเหมือนที่พ่อ
ร้อยสี่สิบห้าบวกครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกเนาะ
ครับ
ไทยหนาๆครับลูก เค เอฟ สามหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้มันจะมีร่องรอยของไอ้
อัน เป็นร่องรอยลำปีมาตั้งแต่โดนแล้วครับมันเศร้าแล้วครับนี่นี่ใบเอกสารของมัน
เศร้าแล้ว โอ้เศร้าแล้วครับพี่น้อง
พอตัวนี้ครับ
อ๋อนี่เนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ามิสเตอร์ เค เอฟ สามหนึ่ง กับอายุก็สิประมาณ
สิบแปดเดือนแล้วครับ
สิบแปดเดือนนะครับเพราะว่าคลอดหนึ่งกันยาหกสี่ อ่ะอายุสิบแปดเดือน ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง อ่ะพี่น้องหนังหนาๆบดๆครับตัวนี้ สูงร้อยร้อยสี่สิบหาเนาะพ่อเนาะ
ครับตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าครับ
สิบแปดเดือนนะพี่น้องตัวนี้มาถึงประทับเนาะพ่อเนาะ
ครับ ยังยังครับกำลัง
ยังครับเป็นสาวอยู่นะครับพี่น้อง
เนี่ยครับ งัวพร้อมทับแล้วครับทั้งฟันน้ำนมเลยครับ
ครับอายุสิบแปดเดือนครับพี่น้องลูกเค
ครับ
เอฟ สามหนึ่ง
เป็นยังไงยังสิแหละครับเบิ้งเล็บเบิ้งแข้งให้เพิ่นดีๆครับ
ตัวนี้ ครับตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้ก็เปิดไว้สี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับพี่น้อง
ครับต่อรองได้กันคือเก่าครับ
แต่ว่าแข่งขามันใหญ่นะพ่อเนาะ
โอ้ยไงครับครับตัวนี้
เอาพี่น้อง <laughs> นี่
เดี๋ยวเบิ้งเรื่องหนามันพูดอะ
สี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับเป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง สิบแปดเดือนอ่าพี่น้องราคาต่อรองได้นะครับแล้วก็ส่งฟรีอีกร้อยกิโล อ่ะดีทุกอย่างนะครับพี่น้อง อ่ะนมกับซีนะพ่อเนาะ
ครับ
นมซีถ้ามีตำหนิบางไหนก็สิแจ้งพี่น้องกันนะครับ
นมบ่มีติงจักตัวครับ ขันมีตำหนิอันไหนผมจะบอกก่อนครับคือจังตัวนี้แหละครับห้อยเป็นลำปีครับ
ครับพี่น้องอันนี้ก็คือบ่มีตำหนินะครับ
ห้อยเป็นลำปีเศร้าจะโดนอะไรครับ
หกหางใหญ่ๆนะครับพี่น้องเครื่องดำ อ่ะสี่หมื่นเจ็ดพันบาทครับ
เพิ่มไงครับครับ
ราคาต่อรองได้แข้งขาใหญ่เนาะคนใหญ่พอตัวนี้เนาะ
ครับ เง่าไง
อ่ะนี่ครับ อ่ะมีป่ะพ่อเบิดไป
กันนั่นเลยครับต้น
อ๋อมีอีกสิ
ครับ
เอาพี่น้อง
การเรียนทุกแปดด้วยกันตัวครับ
จัดไม่อีกครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้เฮงใหญ่ไปหนานะพ่อเนาะ
หนาเลยครับ
ตัวนี้ลูกก็เลยพ่อตัวนี้
การเรียนหกแปดครับต้น
เค เอฟ หกแปดเนาะ
ครับเออ
โอ้ตัวนี้หนังหนาเลยพี่น้องเอาแข้งขาใหญ่คือกัน
ครับเนี่ย
เค เอฟ หกแปด
ครับ
อายุเท่าไหร่พ่อตัวนี้
ตัวนี้สิบห้าเดือนแล้วครับ
สิบห้าเดือน
ครับ
สูงประมาณร้อยสี่สิบเนาะ
ร้อยสี่สิบเหรอครับ
ร้อยสี่สิบขึ้นครับพี่น้องเอาร้อยสี่สิบบวกลบแล้วกันเพราะว่ามันยืนต่ำพี่น้องยืนอยู่หญ้ายืนอยู่ดิน
มันอยู่ต่ำครับต้น
อ่าลูกเคหกแปดอายุ สิบสิบเดือนครับ
สิบห้าครับ
สิบห้าเดือน
ครับ
อ่าพี่น้อง
บ่มีตำหนิคือกันล่ะครับนี่สวยเลยครับ
ไม่มีตำหนิพี่น้อง
เบื้องหนักเบื้องไทยหนาๆเลย
นมกับซีทุกอย่างครับ อ่า สิบห้าเดือนนะครับลูกเคหกแปดเอกสารใบหลอดมีทุกตัวนะครับ
ครับ มีทุกตัวครับมีเอกสารทุกตัวครับขันตัวใดบ่มีก็คือว่าบ่มีเลยครับ
พี่น้องเบิ้ง กงหางใหญ่ๆครับไข่หนาๆ นี่ครับ พี่น้องเบิ้งครับครับ
เบื้องหลังเลยครับเบื้องหลังเบื้องไทยเพิ่นนะครับแล้วเบื้องหางผมว่ามัน
อ่าแผ่นหลังกว้างๆนะพี่น้องแผ่นหลังเป๊ะๆครับเนี่ย
กกหางผมว่ามันใหญ่กว่าฝ่ามือ
<laughs> หางแขนนะเนาะตัวนี้เนาะพี่น้องเบิ้งถ่ายใหญ่นะพี่น้องกกหางใหญ่ๆครับแม่นี่
ครับ ยังเข้าใจได้อยู่ดอก ครับ
เชื่องเชื่องนะครับ
อืม
ไม่ได้ผูกนะครับตัวนี้
ว่าได้ผูกครับเพราะว่ามันหัวครับ
ครับพี่น้อง ตัวนี้เปิดไปเท่าไหร่พ่อ
ตัวนี้เปิดไว้แค่สี่สิบห้าคือกันนะครับ
สี่หมื่นห้า
ครับ
ลูกเคฟสามหนึ่งอายุสิบห้าเดือน
ลูกกัน การเรียนหกแปดครับ
เคหกแปดเคหกแปดนะพ่อเนาะ
ครับนี่นี่นี่ครับใบมัน
ครับผม อ๋อมีเอกสารใบหลอดครับนี่ครับพี่น้องลูกเคฟหกแปดครับคลอดอ่าเดือนธันวาหกสี่อ่าพี่น้อง
ครับ นั่น
สิบห้าเดือน
ครับ
ครับพี่น้อง
หนาครับบ่ครับ <laughs> ใหญ่
หนาครับพี่น้องสีก็เข้ม หนาก็งามครับพี่น้องนี่ โอ้หนังหนานะครับเป็นเป็นตาเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ดีครับพี่น้องนี่
เยอะบอกก่อนเลยครับอยู่นี่บ่ได้เลี้ยงหัวอาหอกอาหารคือหมูเด้อครับบ่มีเงินซื้อหรอกครับ
โอ้ เป็นงัวบ้านๆเนาะ
ครับบอกไว้ก่อนกินแต่หญ้าแล้วครับ
เนี่ย กินแต่หญ้าได้ครับพี่น้อง <laughs> เป็นงัวบ้านๆอย่างนี้ครับพี่น้องเป็นงัวคอกเลยนะพ่อเนาะ
มีงอกคอกเลยเหรอครับ
ครับพี่น้องเมืองไทยพี่น้องนี่ แผ่นหลังกว้างๆครับนี่
เนี่ย
ตัวนี้นะครับอ่ามันไม่ได้ผูกด้วยพี่น้องอ่า
อืม นั่นมันไปหาหมูเขาก็เลย
ไล่กัน อ่ะมาไปยังพ่อ
ครับ
ตัวนั้นนะครับพี่น้องสี่หมื่น จะบาทก็สี่หมื่นเท่าไหร่ก็
สี่หมื่นห้าพันครับ
สี่หมื่นห้าพันพี่น้องผลยางไปแปลนคุณละ
คนไปหาหมูแล้วเพราะว่าไม่ได้ผูก
ตัวนี้ก็สี่หมื่นสี่หมื่นหากัน
สี่หมื่นห้ากันครับ
สี่หมื่นห้าพี่น้องมักตัวใดก็เลือกเอาพี่น้อง โอ้มื้อนี้ถือว่า
ราคา จัด
ราคาพ่อซื้อพ่อฟังทุกตัวได้พี่น้อง
ขาย มีตัวงามแม่
มีแต่แม่งามๆแล้วก็
แล้วก็สายเลือดสูงๆครับมีแต่สายเลือดทั้งนั้นเลย
สายเลือดดีๆพันธุกรรมดีๆแล้วก็จัดโปรพี่น้องมึงเนี่ยยางมากมัน
ครับ
ต้องข้อไหม <laughs> เอาพี่น้องเอาเอาเอาพี่น้องเนี่ยเอา
เนาะเอาไทยเอามาแลนให้เพิ่นเบิ่งเอา
<laughs> พี่น้องไปแล้วครับไม่ได้ผูกเสื้อได้พี่น้อง โอ้ถือว่ามื้อนี้จัดเต็มเลยนะพ่อเนาะ
โอ้ยมีแต่มันสิขึ้นรถเต้น
ถือว่ามื้อนี้ขายราคาขาดทุนเลยนะพ่อ
ครับ
ขายราคาขาดทุน พี่น้องอยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับโทรมาสอบถามได้ นี่พี่น้องอ่ะ ตัวนี้ก็ ป้าพี่น้องยังหนังหนาครับตัวนี้ครับพี่น้องนี่
ตัวนี้ครับว่าเอฟหนาครับว่า
ตัวนี้หาหมื่นเท่าไหร่ก็
หาหมื่นสี่ครับ
หาหมื่นสี่พันบาทนะพี่น้องเป็นวัว เอฟ หนึ่ง มีใบเพชรนะครับ อายุอ่าปีน้อยๆนะพ่อเนาะตัวนี้เนาะปีสองเดือนครับพี่น้อง
ครับ ปีสองเดือนครับ
เป็นลูกของอ่า
เค เอ็ม หกแปดครับ
เคหกแปดครับพี่น้องอ๋อผู้ใดมองหางัวงามเขาคอกเขาฟาร์มครับพี่น้องอย่าลอยมันแพงครับพี่น้อง ตอนนี้ราคาพ่อซื้อ
โอ้คันมัน
ฝากเก็บไปพี่น้อง
ช่วงนั้นมันพอได้เลยเหรอครับว่างบางหัน
<laughs> อีกจะน้อยก็ถือว่าช่วงนี้
ครับ ตั้งห้องขาดทุนแล้วครับง่วงมันเนี่ย
<laughs> เริ่มก็ถือว่าเริ่มมีสัญญาณดีนะพี่น้องเวียดนามนำเข้าวัวไทยแล้ว
ครับ
ต่อไปราคางัวมันก็สิขยับขึ้นพี่น้องก็อย่ารอซื้อตอนแพง
นอกจากท่อมาหลายเดือนแล้วบัดนี้ก็หมดแล้วสิเริ่มใหม่นี่แหละครับ
เนี่ยเริ่มมาเพราะว่าได้สัญญาณดีว่าสิเริ่มมาอีกแล้วเอาพี่น้อง
ครับ
อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับพี่น้องหรือเข้ามาชมตัวจริงได้อยู่ที่บ้านนี้ครับ
บ้านโนนเพกครับ
บ้านโนนเพกตำบล
ตำบลหนองว่างโศกพระอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผม ครับผมเอาสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคๆหวานๆครับพ่อ
ครับ
สวัสดีครับ